ครับมาอยู่กับเพชรนะครับในช่วง Turn Pro นะครับซึ่งสัปดาห์นี้ครับผมก็ยังอยู่กับเจ้าของเพจลงทุนศาสตร์เช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับคุณเบสครับ
สวัสดีครับ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่าการลงทุนหลักความคิดของคุณเบสเนี่ยเป็นแนว VI เป็นหลัก แล้วก็เราพูดถึงไปแล้วว่า ตอนที่คุณเบสทำกำไรเนี่ยวิธีการดูไงบ้าง แล้วตอนที่ เราคิดว่าเราวางแผนตอนเนี้ยวางแผนผิดอะเราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เราจัดการมันยังไง
ก็ความจริงเคย ซื้อหุ้นตัวหนึ่ง
ครับ
ด้วยโมเดลว่าหุ้นตัวนี้จะต้องโตเท่านี้มีการขยายสาขาเท่านี้ทำอะไรแบบนี้แบบนี้นะครับ
ครับ
จน ก็ซื้อไปเยอะมากผมมั่นใจมากไปดูธุรกิจเลยครับเข้าไปคุยกับเคาน์เตอร์เลยว่าเฮ้ยขายได้วันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ลูกค้ากลุ่มไหนมาเป็นกลุ่มหลักขายสินค้าตัวไหนได้บ้างโปรโมชั่นออกบ่อยไหม
นี่คือเดินเข้าไปคุย
กลับมา เดินเข้าไปคุยเลยบอกว่าเนี่ยผมเป็นผู้ถือหุ้นนะอยากรู้
ของคดีวิสิตพนักงานเขาไม่งงเหรอ
พนักงานก็อ๋อ
โอเคได้
ได้ได้ถามก็ตอบอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จดเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับมาทำเป็นโมเดลเลยโตเท่านี้นะขยายสาขาเท่านี้อะไรเงี้ย
อืม
จนถึงวันหนึ่งเราก็ค้นพบว่า มันไม่จริงครับ
ครับ
คือสมมติฐานที่เราตั้งไว้มันก็ทำไม่ได้เนื่องจากผู้บริหารเขาไม่ได้มีมุมมองการควบคุมต้นทุนควบคุมอะไรเงี้ยเท่าเราและยิ่งเราไปเห็นหลายๆอย่างในงบการเงินเราค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา
ครับ
มันไม่ใช่บริษัทที่เราตามหา คือจริงๆเราพื้นฐานมันเปลี่ยนไปอย่างถาวรแล้วเขาไม่สามารถทำให้ธุรกิจนี้มันสำเร็จได้จริงๆด้วยเหตุผลหลายๆอย่างที่เป็นเหตุผลของบริษัทเขานะครับ
อืม ครับ
แต่กว่าจะรู้ตัวนี้ก็ลบไป 70% นะครับ
70%
70% เลยครับ
เราก็ทนถืออยู่ตอนนั้น
ผมไม่ได้คือความจริงผมไม่ใช่ไม่เคยใช้คำว่าทนนะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อว่ามันเป็นแบบนี้สมมติฐานยังดีอยู่จนทุกวันนี้
ครับ อืม
จนวันหนึ่งเราก็ไปเปิดเจองบการเงินแล้วก็เจอเขาเรียกว่าความผิดปกติทางงบการเงินดีกว่าเราทำธุรกิจเรารู้ว่าค่าใช้จ่ายแบบนี้ไม่ควรสูงเท่านี้
อืม ครับ
ค่าบริหารแบบนี้ไม่ควรมากเท่านี้วันนั้นเราก็รู้แล้วว่าจริงๆแล้วผู้บริหารอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายการทำธุรกิจเหมือนเรา
อืม
ก็คือต้องออกแต่วันนั้นมันลบ
อืม
70% แล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องยอม
ก็ขายทิ้งหมดเลยเห็นงบวันนั้นวันเดียวก็ขายทิ้งทุกราคาขาดทุนเป็นการขาดทุนที่หนักที่สุดในชีวิตแต่ก็ยินดีมากเพราะว่าขายแล้วสบายใจมากเรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีธุรกิจอย่างนี้อยู่ในมือสู้เอาเงินมาเริ่มต้นใหม่ดีกว่าพอเรารู้สึกเหมือนพอเราลงทุนแล้วเราอยากลงทุนแบบทำธุรกิจไงครับ
อืม อืม ครับ
แล้วพอเรามีธุรกิจที่ไม่ดีเราก็ไม่รู้จะทำมันต่อทำไม
อืม
ยอมแพ้ดีกว่าเริ่มเกมใหม่
แล้วปกติสมมุติถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนติดตามงบการเงินทุกๆไตรมาสสมมุติเราคาดการณ์ว่าทุกไตรมาสจะเป็นแบบนี้แล้วสมมติไตรมาสแรกไม่ได้เป็นแบบเนี้ย เราคิดว่าเราจะให้โอกาสเขาไหมขนาดมากน้อยขนาดไหน
ผมจะให้โอกาสการผิด พลาดของการ
ที่เราวางแผนไว้
คา ดการงบเนี่ย ต่อเนื่องได้สูงสุดเนี่ยคือปีหนึ่งครับ
ครับ
4ไตรมาสคือถ้าปีหนึ่งแล้วยังไม่กลับมาเนี่ยก็คงจะต้อง คือผมไม่ได้บอกว่าจะขายแต่ก็คือต้องไป revaluation ใหม่เริ่มต้นสมมติฐานใหม่มันอาจจะไม่โตแล้วหรือ segment บาง segment อาจจะหายไปอาจจะขายลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ได้แล้วแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ทำลงทุนมาก็ยังไม่มี หุ้นตัวไหนที่เกิน1ไตรมาสนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีสะดุดบ้าง1ไตรมาสแล้วก็เขาก็จะมีเหตุผลในการจะกลับมาอะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนสมมติฐานเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มากถึงขั้นว่าต้องทำทุกอย่างใหม่หมดเพราะส่วนใหญ่พอถ้าเราเริ่มต้นจากบริษัทที่ดี
ครับ
ตั้งแต่ต้นแล้วผู้บริหารดีธรรมาภิบาลดีงบการเงินดีอดีตดีส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยหลุดไปจาก
ที่เราคาดการณ์ไว้
สิ่งที่ดีเท่าไหร่ครับ
สุดท้ายมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ดีแหละ
มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงแม้ว่าจะมีสะดุดบ้างล้มบ้างตามสภาพเศรษฐกิจแต่ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้เพราะคนอื่นก็เจอไม่ได้เขาเจอคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
ก็คือให้โอกาสเขาสักปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ก็ค่อยดู
ครับปีหนึ่งเราก็ทำการประเมินมูลค่าใหม่ถ้าประเมินมูลค่าใหม่มาแล้วราคาตลาดวันนี้ มันแพงเกินไปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องขายทิ้ง
แล้วโอเคเรื่องการลงทุนหมดไปแล้วแต่ว่าเรามาโฟกัสเรื่องของเว็บเพจดีกว่า
ครับ เว็บเพจ
ลงทุนศาสตร์มันที่มาที่ไป
ลงทุนศาสตร์ครับ ที่มาที่ไปก็คือเรารู้สึกเราอยากมี community หรือสังคมเล็กๆของนักลงทุนที่
ครับ
มีความรู้ด้วยคือคุณต้องมีสาระด้วยแล้วก็มีความขี้เล่นน่ารักคุยกันแบบเหมือนเป็นเพื่อนนะครับวันนี้เบื่อ
อันนี้เป็นโลโก้เหมือนกัน
เป็นโลโก้ครับ
อ่า
ครับก็เหมือนว่าวันไหนตลาดตกเครียดมากมีเพื่อนคุยก็มาที่เพจเรามานั่งคุยนั่งเมาส์กันได้เป็นแบบนั้นมากกว่าผมไม่ได้มองว่าผมให้แล้วเขารับเรามองเราเป็นเพื่อนกันผมก็จะมองว่า ทุกคนคือเพื่อนกันนะแล้วก็พัฒนาเพจไปในแบบที่มีอะไรก็มาเล่าให้เพื่อนฟังมากกว่าครับ
ครับ จริงๆส่วนตัวเพชรชอบเพจนี้มากจริงๆตั้งว่าเป็น
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ตั้งว่าเป็น favorite เลยเพราะว่าถือว่ามันมีให้ข้อมูลความรู้ข่าวสารอะไรที่แบบค่อนข้างอัปเดตแล้วก็เหมือนให้หลักคิดเราด้วยแหละเพราะจริงๆแล้วการลงทุนมันก็เรื่องใจก็สำคัญเหมือนกันจริงๆแล้ว เรามีวิธี คอยอัปเดตหาข้อมูลเนี้ยยังไงบ้างเพราะเห็นรู้สึกว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยโอ้โห เขียนเยอะมาก
คือผมก็คงใช้วิธีทั่วไปอะครับก็ติดตามข่าวสารการลงทุนทั้งไทยทั้งต่างประเทศเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ผมหลักๆก็คือพยายามจะย่อยทุกอย่างให้ง่ายก็หมายถึงว่าผมจะพยายามจะสรุปให้เพื่อนของผมฟังว่าข่าวนี้ประเด็นคืออะไรบ้างงบการเงินอันนี้ถ้าจะต้องอ่านคืออะไรมันสำคัญอะไรเงี้ยครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ติดตาม เหมือนที่ทุกคนติดตามเพียงแค่พอเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราสนใจเรื่องไหนเนี่ยการติดตามอาจจะง่ายกว่าเช่นเราสนใจหุ้นกลุ่มนี้สนใจประเทศนี้สนใจนโยบายนี้มันก็จะเห็นภาพแล้วก็ติดตามได้ชัดเจนกว่า
แสดงว่าตัวคุณเบสเองก็ไม่ได้ลงทุนเฉพาะแค่ในหุ้นไทยอย่างเดียว
ใช่ครับพอดีผมเนี่ยจะมีปรัชญาว่าเราจะลงทุนเฉพาะสิ่งที่เราถนัด
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่คือผมจะถนัดแค่หุ้นกลุ่มบริการนะครับ service
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมาอยู่แต่หุ้นไทยอย่างเดียวมันจะมีบางจังหวะที่ไม่มีหุ้นถูกให้ซื้อเลยลงทุนไม่ได้เงี้ยก็ไปต่างประเทศไปดูประเทศอื่นว่าประเทศอื่นเป็นยังไงเราก็จะวิเคราะห์ย้อนกลับมาว่าเปรียบเทียบกันระหว่างประเทศเราประเทศเขาเนี่ยอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันแล้วก็จะมีหุ้นให้เลือกเยอะขึ้นขยายจากหลักร้อยเป็นหลักพันอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ว่ามันท้าทายดีแล้วก็มันก็เพิ่มความสามารถในการลงทุนเราไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อันที่มีตัวเลือกเยอะไม่ยิ่งงง
<laughs> ผมมองว่ามันตัวเลือกเยอะแค่ไหนแต่มันก็เหมือนเป็นการเปรียบเทียบมากเปรียบเทียบเห็นผู้ชนะมากกว่าเพราะผู้ชนะจริงๆอย่างถามสมมุติผมติดตาม healthcare อย่างเงี้ยครับผู้ชนะของ
ครับ
healthcare บนโลกนี้ก็มีไม่เกิน20บริษัท
อืม
สุดท้ายก็คือหาให้เจอว่าคือบริษัทไหนมากกว่า
มันก็จะรู้ว่าอันไหนของจริงเนอะ
ใช่ครับที่เหลือก็คือตัวเปรียบเทียบเฉยๆว่าของไม่ดีเป็นยังไงและของดีเป็นยังไงมากกว่า
อืมได้ครับแล้วในตัวของเองในเว็บไอ้ที่ลงทุนศาสตร์เนี่ยเราตั้งเป้าไหมว่าสุดท้ายเราจะเป็นเอามารวมเล่มไหมหรือเราจะมีการผันเปลี่ยนไหมเห็นบอกว่ามีเหมือนมีไลน์กลุ่มด้วยนะ
ไม่ได้เป็นไลน์กลุ่มครับเป็นเหมือนเป็นไลน์ที่เอาไว้บอกข่าวสารเฉยๆเป็น Official Line เฉยๆครับไม่ได้ทำไลน์กลุ่มก็คือเราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราอยากทำอะไรเป็นพิเศษคือเราอยากสร้าง community สังคมของเราเฉยๆดังนั้นเนี่ยผมก็จะชอบมาชวนเพื่อนๆเช่นอย่างล่าสุดเนี้ยผมทำเสื้อผมก็เอาเสื้อไปโพสต์ด้วยมีใครอยากได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าอยากได้เราทำการกุศลกันไหมซื้อแล้วก็อาจจะมีส่วนต่างแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันไหมเราไปเลือกที่ทำบุญด้วยกันหรือว่าอย่างบางทีเนี่ยมีสัมมนาเงี้ยก็เป็นสัมมนาฟรีแบบเป็นสัมมนาการกุศลทั้งหมดก็คือผมไม่ได้อะไรเลยก็แค่ตัดส่วนที่ต้องจ่ายออกไปแล้วก็ที่เหลือก็จะสัมมนากันใช่แล้วก็เหมือนเป็น community มากกว่าว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรกันเพื่อนๆอยากทำอะไรกันมากกว่าไม่ได้แสวงหาผลกำไรอะไรจากที่นี่อะไรเงี้ยครับ
มันก็คือ passion ของเราเนี่ยแหละ
เป็นจุดเริ่มต้นมาจากแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ต่อไปครับ
แล้วเป้าหมายการลงทุนของเรามีไว้ในใจไหมว่าเราต้อง มีเงิน100 ล้านพันล้าน10 ล้าน
คือเป้าหมายการลงทุนของผมอาจจะแปลกนะคือผมก็เป็นคนที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายเป็นตัวเงินเลยแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขผมเป็นคนชอบเรื่อง
ครับ
stock valuation มาก
อืม
จะอ่านเรื่องนี้เป็นพิเศษจะชอบจะค้นทุกทฤษฎีเนี่ยแล้วผมก็ผ่านมาเนี่ยผมก็วิเคราะห์แล้วก็สร้างโมเดลเป็นสูตรขึ้นมาสูตรประมาณ 4-5 สูตรขึ้นมาแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะเผยแพร่สูตรนี้นะให้นักลงทุนทั่วไปได้ใช้อย่างมันมีทฤษฎีที่ถูกต้องแล้วเขาเข้าใจใช้ได้จริงใช้ได้ง่ายในเวลาที่รวดเร็วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นเป้าหมายการลงทุนของผมมากกว่าว่าเนี่ยแหละในฐานะนักลงทุนคนหนึ่งก็อยากจะสร้างความรู้ด้านการลงทุนอะไรทิ้งไว้ให้มีคนอาจจะจำชื่อผมได้หรือไม่ได้แหละก็เป็นความสุขของผมผมไม่ได้มองว่าผมอยากได้เป็นเงินเท่าไหร่นะผมอยากได้เป็นอะไรแบบนี้ดีกว่าได้ทิ้งอะไรไว้ให้คนอื่น ได้ใช้อะไรเงี้ย
แล้วทิ้งท้ายหนึ่งครับว่าสมมตินักลงทุนหน้าใหม่ มีอะไรแนะนำเขาไหม
ก็ไม่มีการลงทุนไหนสำคัญที่สุดเท่าการลงทุนในความรู้ครับก็ยังไงก็ผมมองว่า สำคัญที่สุดก็อ่านหนังสือแล้วก็ติดตามหาข้อมูลข่าวสารมากๆแล้วมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้สักวันหนึ่งครับ
ได้ครับงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเบสมากๆนะครับที่มาร่วมรายการมือใหม่ของเราขอบคุณครับ
ยินดีมากๆครับขอบคุณครับ
เอาละครับผู้ชมเห็นไหมครับว่าจริงแล้วความรู้ถือว่าเป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดนะครับพัฒนาตัวเองเรื่อยๆทุกๆวันนะครับแล้วคุณก็จะไปถึงเป้าหมายนั้นครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าพบกับน้องทีน่าครับ